ปฐมประธานในพิธี ท่านรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครปฐมท่านหัวหน้าสถานีตำรวจภูธรในสังกัดตำรวจภูธรจังหวัดนครปฐมทุกท่านคณะกรรมการ ตรวจสอบและติดตามการบริหารงานตำรวจจังหวัดนครปฐมแขกผู้มีเกียรติและข้าราชการตำรวจทุกท่านครับ ตำรวจภูธรจังหวัดนครปฐมมีความยินดีและขอบคุณท่านผู้บังคับการเป็นอย่างยิ่งที่ เริ่มโครงการ การจัดการแข่งขันกีฬาเชื่อมความสัมพันธ์ภายในตำรวจภูธรจังหวัดนครปฐมและ วันนี้นะครับได้เกียรติท่านมาเป็นประธานในการปิดการแข่งขัน โครงการกีฬาฟุตบอลเชื่อมความสามัคคีภายในตำรวจภูธรจังหวัดนครปฐมประจำปี 2567 นะครับได้ เริ่มขึ้น สืบเนื่องมาจาก ท่านผู้บังคับการมีเป้าหมายให้เป็นการเสริมสร้างความสามัคคีระหว่างหน่วยงาน การปฏิบัติ หน้าที่และช่วยเหลือซึ่งกันและกันเสริมสร้างให้ข้าราชการตำรวจมีน้ำใจในกีฬารู้แพ้รู้ชนะช่วยเหลือซึ่งกันต่อกันนะครับเสริมสร้างให้ข้าราชการตำรวจมีการออกกำลังกายอย่างต่อเนื่องและเป็นแบบอย่างที่ดีให้ ได้มอบถ้วยให้กับ ผู้ชนะการแข่งขันนะครับ ลำดับแรกขอท่านผู้กำกับการมอบรางวัลกองเชียร์ยอดเยี่ยมให้กับฝ่ายอำนวยการตำรวจภูธรจังหวัดนครปฐมครับ ครับต่อไป ถ้วยรางวัลรองชนะเลิศอันดับ2ได้แก่สภ.โพแก้วครับ ครับต่อไปเป็น ถ้วยรางวัลรองชนะเลิศอันดับ1ได้แก่สภ.เมืองนครปฐมครับ ครับและทีมชนะเลิศได้แก่สภ.นครชัยศรีครับ ครับยินดีกับผู้ชนะการแข่งขันนะครับขอท่านได้กล่าวปิดการแข่งขันครับขอกลับในเชิญท่านประธานครับ
ครับก็ ก่อนที่เราจะเข้าพิธีการนะครับต้องก่อนอื่นต้องกราบขอบคุณ ลุงย้อยนะครับพลตำรวจเอกวรพงษ์ชิวปรีชานะครับ ผู้บังคับบัญชาอดีตผู้บังคับบัญชาของเรานะครับ ที่ให้ ความอนุเคราะห์และก็ สนับสนุนกิจกรรมของตำรวจเรานะครับ ก็ทุกท่านก็ช่วยปรบมือให้ท่านด้วยนะครับ ก่อนที่จะทำอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ก็สนุกมากครับผมไปอยู่ที่ไหนก็จะมีกิจกรรมแบบนี้มาตลอดนะครับแต่ทีนี้ก็อาจจะมีการ บกพร่องบ้างนะครับตกขาดตกบกพร่องนิดหน่อยนะครับก็ให้อภัยกันนะครับถือว่านิดหน่อยนะครับ ส่วนกองเชียร์นะครับ ขากลับก็ให้ระวังด่านด้วย ก็เพราะว่ามารับเมื่อกี้นี้ก็มีอินระบุทั้งแถบเลยนะครับ ก็ให้ระวังนิดนึงนะครับ ก็นะครับ ส่วน ท่านอื่นนะครับที่ร่วมกิจกรรมนะครับ ก็ขอบพระคุณนะครับขอบใจมากนะครับ ที่เข้ามาร่วมกิจกรรมตกรอบก็ไม่เป็นไรเพราะว่าทีมของพชบก็ตกรอบไปแต่แรกเหมือนกัน
เปิดดูข้างในมีน้ำป่ะ เปิดฝาดูแล้วเดี๋ยวเติมน้ำลงไปด้วย
ขอเข้าพิธีการเลยนะครับ ก็ขอท่านรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครปฐม หัวหน้าสถานีตำรวจ ทุกท่านนะครับ คณะกรรมการตรวจสอบและติดตามการบริหารงานตำรวจจังหวัดนครปฐมหรือกตตลนะครับ แขกผู้มีเกียรตินักกีฬาและข้าราชการตำรวจทุกท่านนะครับ ก็ก่อนอื่นก็ขอแสดงความรู้สึกส่วนตัวนะครับ ก็รู้สึกยินดีนะครับ ที่ได้มาเป็นประธานในการปิดการแข่งขันฟุตบอลเชื่อมความสามัคคีของตำรวจภูธรจังหวัดนครปฐมประจำปี 2567 ในครั้งนี้ ฝ่ายอำนวยการตำรวจภูธรจังหวัดนครปฐมได้กล่าวรายงานวัตถุประสงค์ของการจัดการแข่งขันครั้งนี้แล้ว ผมรู้สึกยินดีที่หน่วยงานของเราได้ปลูกฝังค่านิยมการเล่นกีฬาแก่ข้าราชการตำรวจ ซึ่งจะช่วยพัฒนาคนในชาติให้เป็นผู้มีระเบียบวินัยเคารพกติกายอมรับซึ่งกันและกัน มีความสามัคคีกลมเกลียว และมีสุขภาพพลานามัยที่ดีร่างกายแข็งแรงอดทนและมีจิตใจที่ดีงามเพียบพร้อมไปด้วยคุณธรรม การแข่งขันไม่ได้มุ่งหวังเพียงแค่แพ้ชนะเท่านั้น นักกีฬาจะต้องเป็นผู้เข้าร่วมแข่งขันด้วยจิตสำนึกของนักกีฬาที่ ดีเล่นด้วยชั้นเชิงในเกมกีฬาอย่างแท้จริง รู้จักแพ้รู้จักชนะและรู้จักการให้อภัย ในโอกาสนี้ผมขอขอบคุณทุกฝ่ายที่มีส่วนร่วมในการจัดงานครั้งนี้ให้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดี และขอแสดงความยินดีกับทีมที่ชนะเลิศ และสำหรับทีมที่แพ้ก็ขอให้พยายามฝึกฝนเพื่อพบความสำเร็จในโอกาสต่อไป ขอให้พรให้นักท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญในหน้าที่การงาน และประสบความสำเร็จในชีวิตตลอดไป บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้ว ผมขอปิดการแข่งขันกีฬาฟุตบอลเชื่อมความสามัคคีภายในตำรวจภูธรจังหวัดนครปฐมประจำปี 2567 ณ บัดนี้
ขออนุญาตด้วยความเคารพ กราบเรียนท่านผู้บัญชาและก็ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องในการจัดแข่งขันจะถ่ายภาพรวมในความชื่นมื่นในความสุขตรงนี้นายยืนอยู่ตรงเดิมป้ายกับหลังหันครับแล้วก็ลูกทีมก็ตามหลังป้ายนั่นแหละครับป้ายกับหลังหันเลยครับแล้วก็ลูกทีมก็มาเข้าแถวกลาง ขออนุญาตกราบขอบคุณนะครับท่านพลตำรวจเอกบุญพงษ์ชิวชาท่านที่มีน้ำใจไมตรีกับทุกท่านเสมอครับ ขออนุญาตท่านวัชพัฒน์เก็บใบประกาศให้ท่านวัชพัฒน์เก็บไว้ก่อนนะอ้าวเป็นช่วงที่เราต้องเก็บภาพนี้คนยืนข้างหลังก็อาจจะไม่ค่อยเห็นคนแถวหน้าแจ่มใสสมบูรณ์แบบแข็งแรง1 2 3แชร์ อย่างนี้มันเฮไม่ชนหน้ากันเอาเป็นว่าเฮทั้งหมดความสมบูรณ์แบบวันนี้ต้องเฮทั้งหมดเฮทั้งหมดเลยนะครับ เตรียมทั้งช่างภาพ1 2 3เฮ ค้างเลยค้างเลยค้างเลย ความสะใจมันยังไม่พอขออนุญาตด้วยความเคารพครับเฮให้ดังกว่านี้ มันจะสนุกกว่านี้นะครับ1 2 3เฮ กราบขอบพระคุณผู้บัญชาและผู้ส่วนเกี่ยวข้องทุกท่านครับขอเสียงปรบมือดังนะครับ